ท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้เป็นวันสิ้นปี ตรงกับวันที่ 31 ธันวาคมพุทธศักราช 2566 อีกไม่กี่ชั่วโมง ปีพุทธศักราช 2566 ก็จะจากพวกเราไป เป็นแต่เพียงความหลังให้เราได้ย้อนว่าตลอดระยะเวลา 1 ปีที่ผ่านไป ชีวิต และครอบครัวเราเป็นยังไงบ้าง มันจะดีขึ้นไหม หรือว่ามันถอยหลังกลับไปอีก ให้นั่งคิดกันดู หลายฝ่ายก็บอกเฮ้ยบุญรวีปีหน้ามันน่าจะดีขึ้นพรุ่งนี้ก็ปีใหม่แล้ว ทุกคนมีความหวังแม้กระทั่งผมเองก็มีความหวัง รัฐบาลก็มีความหวัง ทุกคนมีความหวัง ใครจะไปคิดว่าปีหน้ามันจะแย่กว่าเดิมแย่กว่าเดิมแย่กว่าเดิม ใจมันห่อเหี่ยวครับถ้าคิดอย่างนี้ใจมันห่อเหี่ยวจริงๆผมก็ไม่อยากให้คิดนะครับ ไม่อยากให้คิดแต่มันมีสาเหตุว่า ในปีหน้านั้น มันจะมีหลายเรื่องที่กลายเป็นปัญหาให้เรา ได้ขบคิด มันมีเหตุการณ์ทางด้านการเมืองเกิดขึ้นมากมายก่ายกอง เรียกว่าเป็นดราม่าเลยก็แล้วกัน หนักหนาสาหัสไหมอันนี้ยังไม่รู้ครับ เรื่องเดียวที่กลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวก็คือเรื่องของ คนป่วยชั้น 14 ของโรงพยาบาลตำรวจหรือคุณโทนี่ คุณโทนี่กลับมา ที่เขาคุยกันบอกว่า กลับมาแบบสบายๆก็สบายจริงๆไม่ได้ติดคุกสักวันหนึ่ง ไม่ได้ติดคุกสักวันหนึ่ง กลับมาเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2566 แล้วก็ไปรายงานตัว ที่ศาล หลังจากนั้น ราชทัณฑ์ก็คุมตัวมา ที่เรือนจำกรุงเทพแดน 7 พอตกค่ำใกล้ดึกหน่อย ก็บอกว่าป่วยหนัก ก็เอาตัวมาที่โรงพยาบาลตำรวจอยู่ชั้นสวีทคือชั้น 14 สายข่าวเขาบอกว่า คุณโทนี่เนี่ยเป็นโรคหัวใจ ภาวะหัวใจขาดเลือด เป็นโรคปอดอักเสบจากการติดโควิดมา2 ครั้งตอนที่อยู่ดูไบ เดินไปเดินมาก็เหนื่อยง่าย คือคนติดโควิดถ้าเป็นโรคปอดมันจะเหนื่อยง่าย หลังจากนั้นอายุสูงแล้วคุณโทนี่เนี่ยอายุ70กว่าแล้ว ก็เป็นความดันสูงแถมกระดูกสันหลังเสื่อมกดทับเส้นประสาทปวดเรื้อรังอะไรต่างๆนานา จนกระทั่ง หลังจากเข้าโรงพยาบาล ที่โรงพยาบาลตำรวจ และพำนักอยู่ชั้น14ยังไม่เคยใครเห็นตัวเลยครับมีแต่รถเข็นมา ลงมาข้างล่างเพื่อที่จะไปเอ็กซเรย์ นะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่มีใครเห็น ครอบครัวเอง ก็ไม่ค่อยได้ไปเยี่ยม รู้สึกจะไปครั้งสองครั้งที่เป็นข่าวนะ ก็เกิดความสงสัยของสังคมครับ ว่าคุณโทนี่เนี่ย ยังนอนป่วยอยู่ที่ชั้น14ของโรงพยาบาลตำรวจหรือไม่ อันนี้เรื่องที่น่าสงสัยมาก และคนก็สงสัยต่อไปว่าระเบียบของ กระทรวงยุติธรรมเนี่ยเอื้ออำนวย ว่าคุณโทนี่ติดคุกมา2 ใน 3แล้วเดือนกุมภาก็จะครบ2 ใน 3ก็จะได้รับอนุญาตให้ไปอยู่บ้านได้ตามระเบียบของกระทรวงยุติธรรม คือทำบ้านเป็นคุกได้ครับ สังคมก็เกิดความสงสัยว่าถ้าเป็นอย่างนี้ จะมีคุกไว้ทำไมวะ ไม่ต้องมีคุกครับ ให้คนออกมาจากคุกแล้วไปอยู่บ้านไม่ดีเหรอ ไม่ต้องไปเปลืองงบประมาณไม่ต้องไปเปลืองผู้คุมไม่ต้องไปเปลืองอะไรต่างๆมากมายก่ายกอง สังคม ก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์หนักเกี่ยวกับเรื่องระเบียบของกระทรวงยุติธรรมอันนี้ นี่แหละครับ เป็นที่มาของความวุ่นวายที่จะเกิดขึ้นในปีหน้าหรือเปล่าอย่างไร แล้วเขาก็บอกว่าไอเนี่ยมันจะเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวครับ เป็นน้ำผึ้งหยดเดียวที่นำไปสู่วิกฤตศรัทธา3 เดือนที่ผ่านมา ประมาณสัก100 วันได้100 วัน ที่ผ่านมาของรัฐบาลที่ทำงานค่อนข้างสเปะสปะเลอะเทอะคือไม่เป็นชิ้นเป็นอัน คำว่าไม่เป็นชิ้นเป็นอันคือหมายความว่า เราไม่สามารถจะคาดเดาว่า อนาคตอนางอของพี่น้องคนไทย มันจะไปถึงไหนจะดีขึ้นไหม จะเห็นความสว่างไสวในชีวิตและทรัพย์สินไหม100 วันแล้วครับ สิ้นปีวันนี้แล้วและปีหน้าก็พรุ่งนี้แล้วแล้วมันจะสดใสซาบซ่าไหมชีวิต คือคนมันก็คิดถึงอนาคตลูกอนาคตหลานอนาคตของครอบครัวทุกคนทุกคนมีอนาคตทั้งนั้นครับ เขาก็อยากจะเห็นอนาคตเนี่ยมันดีขึ้น เวลานี้มันมืดมนอนธการครับพี่น้องทั้งหลาย มันมืดมนอนธการไปหมด ยังไม่เห็น ชีวิตที่มันดีขึ้น นะอยากจะเห็นชีวิตที่มันดีขึ้นเพราะเวลานี้ความทุกข์ของผู้คนทั้งหลายเนี่ย ความทุกข์เกิดจากหนี้สินมากมาย ยังแก้ไม่ได้เลยถึงขนาดบางคนนี่ต้องแขวนคอตายผูกคอตายอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้ รายได้ไม่พอก็รายจ่าย และบางคนไม่มีรายได้ ไม่มีจะกิน ถึงขนาดค่าไฟ 200-300 ไม่มีจ่ายถูกตัดไฟไป นี่เป็นเรื่องที่ช้ำใจ เห็นพี่น้องทั้งหลายช้ำใจผมก็เกิดความทุกข์ เมื่อเกิดความทุกข์ผมก็ต้องมาระบายออกในฐานะที่ตัวผมเองก็ทำหน้าที่อย่างนี้ ทำหน้าที่อย่างนี้เป็นปากเสียงของประชาชน นะเพราะการบริหารราชการของรัฐบาลเนี่ยมันล้มเหลวเศรษฐกิจขยายตัวแค่ 2.5 แล้วไปดูสิครับ ไปดูรอบบ้านเรามาเลเซีย 8.9% เวียดนาม 7.7% ฟิลิปปินส์ 7.4% สิงคโปร์ 4.8% และประเทศไทยแค่ 2.5% นี่คือภาพรวมของเศรษฐกิจที่กำลังจะผ่านไปอีกไม่กี่ชั่วโมงนี้ ในปี 2566 ความทุกข์จากค่าครองชีพมันมากมายก่ายกอง แถมเงินเฟ้อแม่งต่างหากอีกสินค้าแพงค่าไฟฟ้าแพง นะแล้วก็ค่าน้ำมันเนี่ยก็ยังนั่งเถียงกันว่าเอาตกลงเอาไง มันก็เป็นวัวกินหางอยู่อย่างนี้ครับ นะมันเป็นเขาเรียกว่าวงจรอุบาท มันเป็นวงจรอุบาทเอาตรงนู้นมาปะตรงนี้เอาตรงนี้มาปะตรงนั้น เพราะ มันเป็นเรื่องที่กลุ่มทุนเข้ามาควบคุมพลังงาน เป็นเรื่องของกลุ่มทุนที่เข้ามาควบคุมพลังงาน เราไม่มีเอกราชทางพลังงาน ทั้งที่เป็นทรัพย์ในดินสินในน้ำที่ผมพูดไว้เมื่อวานนี้ มันอยู่ในมือกลุ่มทุนหมด พี่น้องเป็นเบี้ยล่าง นะเป็นเบี้ยล่างทั้งที่พลังงานเป็นของไทยแก๊สเป็นของพี่น้องประชาชนน้ำมันเป็นของพี่น้องประชาชน วันดีคืนดีก็จับได้ว่าเฮ้ยเติมน้ำมัน500 บาท มันได้น้ำมันจริงๆ400 กว่าบาท เฮ้ยเราใช้เน็ตดูรายการข่าวทะลุไมค์ไปเติมเน็ต100 บาทมันไม่ได้ครบ100 บาท มันไม่ได้ครบ100 บาทมันประมาณสัก90 กว่าบาท แล้วเหลือตรงนั้นไปไหนนะ กลุ่มทุนเข้ามาเกาะกินคนยากคนจนจนร่ำรวยกันไปทั่วหน้าถามว่าอย่างนี้มีรัฐบาลไว้ทำไม มีรัฐบาลไว้ทำไมครับ นี่คือความทุกข์ของพี่น้องประชาชน เป็นความทุกข์ที่ไม่รู้ว่าอนาคตอนางอมจะไปยังไงจะอยู่ยังไงมันมืดมนอนธการ คนรุ่นใหม่ที่จบมาก็หางานทำไม่ได้ ไปคุยนักคุยหนาบนเวทีเลือกตั้ง 25,000 บาท สำหรับลูกๆหลานๆที่จบปริญญาตรีแล้วมันเป็นไปได้ไหม มันเป็นไปไม่ได้ ไปโฆษณาจะแจก 10,000 แล้วมันเป็นไปได้ไหม เวลานี้ยังไม่มีลางบอกเหตุว่าท่านจะได้รับเงินแจก 15,000 บาท แล้วเขาคุยได้ว่าไม่มีเงื่อนไขแจกทุกคนคนจนก็แจกคนรวยก็แจกเอาตรงไหนมาแจก เอาตรงไหนมาแจกครับพี่น้องทั้งหลายเอาตรงไหนมาแจก นะการบริหารราชการล้มเหลว100 วันที่ผ่านมาล้มเหลวเศรษฐกิจขยายตัวแค่ 2.5 แถมยังมีเรื่อง ของคนแดนไกล เข้ามา อยู่ในประเทศไทย ซึ่งเขามีสิทธิ์จะเข้ามาอยู่แต่ ต้องเข้าตามตรอกออกตามประตูต้องเคารพกฎหมาย ต้องเคารพกฎหมายเขาบอกเอ้าเขาเป็นเจ้าของรัฐบาลเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทย แล้วทำไมล่ะทุกคนก็ต้องเกรงใจเขา นะนี่คือเป็นที่มาของรายการวันนี้ที่ผมจะพูดให้ฟัง จะบอกให้พี่น้องทั้งหลายได้ฟังว่าในที่สุด นายกเศรษฐาเศรษฐวยเศรษฐาเนี่ยก็ต้องเอาหลังพิงลุงตู่ เพราะเขาบอกเขาเป็นนายกได้เพราะลุงตู่ ต้องเอาหลังพิงลุงตู่ฉะนั้นรายการที่มีคำสั่ง นะมอบงานใหม่ของนายพีรพันธ์กับนายสมศักดิ์เนี่ย จะเป็นเรื่องของการ หักทักษิณหรือเปล่า หักทักษิณหรือเปล่า จึงมีคำสั่งให้พีรพันธ์เข้ามาปัดกวาดราชทัณฑ์ ให้คุณพีรพันธ์รองนายกฐานะรองนายก เข้ามาปัดกวาดบ้าน ในกรมราชทัณฑ์ หรือว่า รายการนี้เป็นการโยนเผือกร้อนๆเข้ามือพีรพันธ์ แล้วพีรพันธ์ทำไง ทำไงจะกล้าไหม จะกล้า กับเจ้าของแกนนำพรรครัฐบาลหรือไม่ ฉะนั้นเขาจึงวิเคราะห์กันว่านี่ก็คือน้ำพึ่งหยดเดียว ของรัฐบาลชุดนี้ที่ทำงานแบบสเปะสปะ นะทำงานแบบสเปะสปะไม่มีลู่ทางอะไรที่ชัดเจนทิศทางที่จะเห็น ว่าประชาชนมองเห็นอนาคตที่จะจับต้องได้หรือเป็นรูปธรรม ตลอดระยะเวลา100 วัน ที่ทำบุญเก็บกระดูกลอยอังคารกันแล้วเนี่ย การทำงานของรัฐบาลมันไร้ทิศทาง ไม่เห็นผลงานไม่เห็นแผนงานเป้าหมายต่างๆการบริหารงาน ประชาชนคาดหวังไว้อย่างไร เวลานี้ความคาดหวังของประชาชนแทบจะดับสลายครับ ฉะนั้นรัฐบาลไม่สามารถที่จะผลักดัน ผลงานของตัวเองให้ประชาชนพึงพอใจได้ แน่นอนครับ มันก็ย่อมส่งผลกระทบ ต่อความนิยมของรัฐบาล จะเห็นว่าโพลต่างๆออกมาเนี่ย คะแนนคุณพิธาซึ่งไม่ได้ทำอะไรเลยถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งพักงาน โพลคะแนนของเขาเนี่ยขึ้นไปถึง 39% แล้วหันมาดูแกนนำรัฐบาลอย่างพรรคเพื่อไทย คุณอุ๊งอิ๊ง 5% นะ เศรษฐาเยอะกว่ารวมกัน2คนยังไม่เท่าคุณพิธา ก็เกิดการหวั่นไหวกันเกิดขึ้นในกลุ่มพรรคอนุรักษ์นิยม นโยบายใหญ่ๆของพรรค เพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำรัฐบาลตอนนี้ ยังไม่สามารถดำเนินการได้อย่างสำเร็จครับ ไม่ว่าจะเป็นดิจิตัลวอลเล็ตจนถึงวันนี้ความชัดเจนยังไม่มีเลย ยังไม่มีเลยครับ อีกไม่กี่ชั่วโมงก็จะสิ้นปีแล้วและไม่รู้ว่าคุณจะแจกให้ประชาชนเมื่อไหร่ แล้วแจกแล้วจะผิดกฎหมายไหมแจกแล้วจะเข้าคุกไหม คณะรัฐบาลโดยพรรคการเมืองต่างๆจะเอากับคุณไหม ตรงนี้คือจุดเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น อีกไม่เกิน2เดือนข้างหน้านี้ ไม่เกิน2เดือนหรือ3เดือนข้างหน้านี้ก่อนที่สมาชิกวุฒิสภาจะหมดอายุไป จะหมดอายุขัยไปเพราะ11พฤษภาวันสุดท้าย ต้องก่อน11อย่างน้อยเป็นเดือน เขาอยากจะยกมือผ่านนายกอีกสักคนหนึ่ง เรื่องนี้ก็เป็นการพูดกัน ให้ท่านได้เห็นว่า เป็นสิ่งที่น่าสังเกตว่า ทำไมงบประมาณแผ่นดิน2567ถึงเพิ่งจะมาเริ่มกันต้นปีนี้ สัปดาห์หน้าหลังจากฉลองปีใหม่กันแล้วก็จะเอาพระราชบัญญัติงบประมาณเข้าสภาพอเข้าสภากว่าจะผ่าน ก็ต้องใช้เวลาอีกประมาณเกือบ2เดือน มันก็เหลือเวลาอีกประมาณสัก 4-5 เดือนที่จะใช้งบประมาณปี 2567 เห็นไหมนะครับ เห็นไหมนะครับมีการตกลงอะไรกันไว้ คุณเศรษฐาอาจจะไม่ได้ใช้งบประมาณอันนี้เลย เมื่อไม่ได้ใช้เขาบอกว่ากำลังจะมีนายกใหม่และนายกคนใหม่ไม่ใช่จากพรรคแกนนำเพื่อไทย แกนนำเพื่อไทยจะถูกถีบออกไปเป็นฝ่ายค้านจริงหรือเปล่าที่เขามีการวางแผนกันอย่างนี้ เมื่อเขารู้อย่างนี้แน่นอนคำสั่งจาก ชั้น14ก็บอกเอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ไหนๆเพื่อไทยมันเสียแล้ว มันเหม็นโฉแล้วกับไอ้เรื่องชั้น14เนี่ยกับไอ้เรื่อง กับไอ้เรื่อง คำสั่งของกรมราชทัณฑ์หรือระเบียบกรมราชทัณฑ์ ว่าการปฏิบัติต่อนักโทษไม่เท่าเทียมกัน โดยคุณสมศักดิ์เป็นรองนายก ก็ออกมาฟาดงวงฟาดงากรมราชทัณฑ์ เสร็จแล้วก็ย้ายไปได้ดีไปคุมกระทรวงเกษตรซึ่งใหญ่กว่าเอาพีรพันธ์รองนายกพีรพันธ์มาดูตรงนี้จนกระทั่งวันนี้พีรพันธ์ยังไม่ออกฤทธิ์พีรพันธ์ยังไม่ออกงานครับกำลังนั่งคิดว่าเฮ้ยกูจะทำไงดีวะเนี่ยมึงโยนเผือกร้อนมาให้กูเนี่ยนะจะทำยังไงดี นี่คือการแตกหักของรัฐบาลชุดนี้ นะการแตกหักของรัฐบาลชุดนี้ถ้าพีรพันธ์ฟาดงวงฟาดงาใช้อำนาจรองนายก ไปดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาแล้วเอาคนชั้น14ยัดเข้าคุกปัญหาจะเกิดขึ้นทันทีนี่คือความท้าทาย ของคณะรัฐบาลชุดนี้ ซึ่ง มันก็ต้องว่ากันไปเพราะมันเกี่ยวกับความนิยม เกี่ยวกับความนิยมของประชาชน กับรัฐบาลชุดนี้มันก็เลยทำให้ฝ่ายค้านซึ่ง ค้านก็ยังค้านอะไรได้ไม่เต็มที่เพราะคุณธนาธรบอกเฮ้ยเพื่อไทยกับก้าวไกลเป็นมิตรกันคนเขาก็สงสัยยังค้านไม่เต็มที่ขนาดค้านมันยังไม่เต็มที่ แต่คนก็ยืนเคียงข้างคุณพิธาเยอะ เยอะจนโพลออกมาถึง40กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วจะทำให้ซีกรัฐบาลเขาเกิดความทุกข์ได้ยังไง ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงในรัฐบาล ในตอนปีใหม่เนี่ยมันเกิดขึ้นแน่นอนไม่ใช่เกิดขึ้นหรือไม่นะครับผมฟันธงว่าเกิดขึ้นแน่นอน หลังจาก ก่อนที่ไม่ใช่หลังจากก่อนที่วุฒิสมาชิกจะหมด อำนาจลงในการเลือกนายกรัฐมนตรี เป็นประเด็นที่พวกเราจะต้องจับตาดูกันนะครับ ว่าเงื่อนไขของสวในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย มันหมดไปในวันที่11พฤษภาคม เมื่อหมดไปแล้วเสถียรภาพของรัฐบาลจะเป็นยังไง แล้วในเดือนมกราคม ให้ติดตามดูวันที่24มกราคม เกี่ยวกับคดีหุ้น ไอทีวีของคุณพิธา ตรงนี้คือจุดแห่งการเปลี่ยนแปลง แล้วเปลี่ยนแปลงยังไง ท่านทั้งหลายคงจะเห็นก่อนสิ้นปี ก่อนสิ้นปีคือวันนี้ วันสุดท้ายของปีนี้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วกกต.ชูใบแดงให้กับสส พรรค ภูมิใจไทยทางภาคใต้ หนึ่งใบแดงแล้วเป็นสสด้วยครับ แล้วก็จะเอายื่นไปนู่นครับ ไปศาลฎีกา นะเพราะ เป็นการซื้อเสียง เมื่อศาลฎีการรับเรื่องโชคร้ายหน่อย แน่นอนติดคุก แถมยังจะต้องเลิกเล่นการเมืองตลอดชีวิตด้วย นี่คือบรรทัดฐานที่ศาลเคยวินิจฉัยเคยตัดสินไว้ แล้วไม่ใช่มีเท่านี้เขาบอกมี80คนนะ82คนที่จะเจออย่างนี้ เจออย่างนี้ก็ส่งไปที่ศาล นะใครได้ใบเหลืองก็ไปลงแข่งกันใหม่ใครได้ใบแดงส่งศาลส่งศาลใบแดงส่งศาลแล้วยังมีกลุ่มของพรรค ก้าวไกลอีกถ้าคุณพิธา ได้รับการพิจารณา วินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญว่าคุณพิธามีหุ้นสื่อเท่านั้นแหละครับ เกมการเมืองในรัฐบาลชุดนี้จะเปลี่ยนแปลงทันที เปลี่ยนแปลงทันทีเพราะ151คนจะได้ใบแดงทุกคนถามว่าทำไมได้ใบแดงทุกคนเพราะคุณพิธา เป็นบุคคลโมฆะบุรุษ โมฆะบุรุษคือตัวเองเนี่ย ขาดคุณสมบัติในการเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล เพราะในพรรคก้าวไกลเขากำหนดไว้ข้อหนึ่ง มีอยู่ข้อหนึ่งใครจะเป็นสมาชิกจะต้องไม่มีหุ้นสื่อ เมื่อนายพิธามีหุ้นสื่อนายพิธาก็ ขาดคุณสมบัติจากการเป็นหัวหน้าพรรค และยิ่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ามีหุ้นสื่อจริง เมื่อมีหุ้นสื่อจริงคุณพิธาไปเซ็นรับรองให้สส ไปสมัครเมื่อวันที่14พฤษภาคม ที่ผ่านมา ฉะนั้นสสทั้ง151คนก็โมฆะหมดครับ ถึงแม้คุณจะย้ายไปอยู่พรรคไหนโมฆะหมด โมฆะหมดคือได้ใบแดงไง ได้ใบแดง ทุกคนก็ไม่สามารถจะเข้าสู่เวทีเลือกตั้งได้เพราะจะต้องจัดเลือกตั้ง ซ่อม เขาอาจจะเอาคนเก่าเข้ามา อันนี้เป็นการเลือกตั้งที่กระทำผิดนะครับเหมือนกับได้ใบแดงจากการซื้อเสียงคล้ายกัน ฉะนั้นผมถึงบอกว่าเกมการเมืองมันจะเปลี่ยนไปแน่นอน เปลี่ยนไปแน่นอนนี่คือประเด็นสำคัญ ซึ่งเป็นประเด็นคู่กับนักโทษชั้น14คุณทักษิณชินวัตรที่อยู่โรงพยาบาลตำรวจตอนนี้ นี่แหละครับ นี่แหละครับฉะนั้นการเมืองปีหน้าเนี่ยไม่ใช่การเมืองธรรมดาเลยครับมันเป็นการเมืองที่เราต้องติดตามกัน เราต้องติดตามกัน นะ นี่คือเรื่องราวที่ผมมาเล่าให้ฟังส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ในวันนี้ครับท่านทั้งหลายว่า เศรษฐาหักทักษิณจริงหรือไม่ เศรษฐาหักทักษิณจริงหรือไม่ จึงเอาพีรพันธ์เข้ามา สั่งราชการในกระทรวงยุติธรรม ให้รับผิดชอบไปเลย ทั้งๆที่คุณพีรพันธ์ตอนอยู่ประชาธิปัตย์ แล้วก็อยู่ในกลุ่มกกปสคือเสื้อเหลือง ก็เป็นคนที่ไล่ทักษิณ ขออภัยเป็นคนที่ไล่ยิ่งลักษณ์ นะเมื่อเป็นคนที่ไล่ยิ่งลักษณ์ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละครับ เป็นที่น่าสนใจของคอการเมืองว่าเฮ้ยตกลงพีรพันธ์จะกล้าไหมจะทำยังไง เขาผลัก รัฐรองนายกสมศักดิ์ไปแล้วไปดูแลกระทรวงเกษตรเอาพีรพันธ์มาตรงนี้ ไหนคุณเก่งนักเรื่องพลังงานเอาคุณซัดเรื่องนี้ทีสิ ซึ่งเศรษฐา เขาก็รับได้ ทำไมต้องเอาพีรพันธ์ล่ะครับ ทำไมต้องเอาพีรพันธ์ หรือว่าทักษิณพ้นแล้วที่จะต้องพักโทษ นะแต่พีรพันธ์ยังจะต้องทำหน้าที่เพื่อดูแลคุณยิ่งลักษณ์ต่อไป เพราะไม่กี่วันหลังจากปีใหม่นี้คุณยิ่งลักษณ์จะต้องเข้ามอบตัว ซึ่งตอนนี้ไม่รู้อยู่ต่างประเทศหรืออยู่เมืองไทยอย่างที่ผมเล่าแต่ผมสันนิษฐานว่าคุณยิ่งลักษณ์อาจจะกลับมาแล้ว อยู่ที่ไหนสักแห่งในเมืองไทยผมอาจจะพูดผิดก็ได้แต่นั่นเป็นการวิเคราะห์เป็นการคิดของผมจาก เหตุการณ์สิ่งแวดล้อมจากพยานต่างๆ ที่ คิดว่า อดีตนายกปูเนี่ยอาจจะอยู่เมืองไทย เพราะอยู่เมืองนอกเนี่ยไม่มีญาติพี่น้องมันเหงาแล้วพี่ชายก็เป็นห่วงน้องสาวจะให้อยู่ดูไบก็อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้มีคดี ของ ทนายความของคุณทักษิณ3คนที่อยู่ในคุกเรื่องไปโกงไปเกิงอะไรเขานั่น นะ แล้วก็มาพัวพันถึงหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ แล้วคุณยิ่งลักษณ์จะอยู่สิงคโปร์บินไปบินมาก็ฮ่องกงเพราะมันไม่ได้อยู่ตลอด3เดือน5เดือนมันอยู่ได้แค่ กำหนดวีซ่าแค่15วันเท่านั้นเองไปอยู่ฮ่องกงก็20วันไปมาไปมามันก็ เหนื่อยอ่ะมันก็เหนื่อยแล้วใครจะดูแล ผมก็เลยคาดว่า นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรหรืออดีตนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยอาจจะกลับมาอยู่แถวเชียงใหม่แล้วก็ได้ นะ แล้วเร็วๆนี้เขาก็จะเข้ามอบตัวให้มันเป็นเรื่องเป็นราวดำเนินการการใดเพราะรัฐบาลชุดนี้ก็เป็นรัฐบาลเพื่อไทยอยู่แล้ว นะก็เหมือนคุณทักษิณ ถ้าไม่ใช่รัฐบาลเพื่อไทยเขาไม่กลับมาไง นะกว่าจะกลับมา ผลัดแล้วผลัดอีกล่นแล้วล่นอีก จนแน่ใจว่าเพื่อไทยได้เป็นรัฐบาลจนแน่ใจว่า เศรษฐาได้เป็นนายกอีกก็บินกลับมาเลยครับ นะแต่ถ้าเศรษฐาไม่ได้เป็นนายกลุงตู่เป็นนายกต่อ เขาจะกล้ากลับมาหรือไม่ นี่คือคำถามข้อใหญ่ๆให้เราคิด การเมืองมันปรับเปลี่ยนไปทุกวัน ฉะนั้นวุฒิสมาชิกเขาก็มีความหวังว่าเฮ้ยถ้าเหตุการณ์บ้านเมืองอย่างนี้ปล่อยไปไม่ได้ พวกผมขอเลือกนายกอีกสักครั้งได้ไหม นี่ก็เป็นที่มาของการที่จะเปลี่ยนนายกเปลี่ยนยังไง เศรษฐาบอกว่าถ้าผมแพ้ กฎหมาย ในสภาซึ่งเป็นกฎหมายการเงินการคลังมีสองทางเลือกก็คือไม่ยุบสภาก็ลาออก เศรษฐาไปให้สัมภาษณ์ที่ญี่ปุ่นกับ สื่อญี่ปุ่นบอกว่า ผมไม่ลาออก พูดแค่นี้เมื่อผมไม่ลาออกก็มีทางเดียวคือยุบสภา ยุบสภาสสแม่งกลัวกันมากครับเพราะมันเพิ่งหมดเงินไปยังถอนทุนไม่ได้เลย กำลังถอนทุนอยู่มันก็ยุบสภาแล้วตายหาแล้วกูหมดไป30ล้านหมดไป50ล้านหมดไป20ล้าน นะแล้วก็ไปเชิดหน้าชูตาชูคอในสภาคนก็สรรเสริญเยินยอ ผมเห็นแล้วครับ หลายท่านก็บอกไอ้บุญรวีพูดอย่างนี้แล้วมึงได้หรือเปล่าล่ะกูไม่ได้ซื้อเสียง มันก็ย้อนมาที่ผม ทัวร์ลงผมทั้งนั้นเลยครับแต่ไม่เป็นไรผมไม่ได้สนใจพวกไส้เดือนกินกือพวกนี้แหละครับ เอาอย่างนี้ตามดูกันต่อไปว่าเศรษฐาหักทักษิณจริงไหม ในการสั่งให้พีรพันธ์มากวาด บ้านใน กระทรวงยุติธรรม เราก็ต้องตามดูกันครับ วันนี้วันสิ้นปี วันสิ้นปี ก็ขอให้ท่านเฉลิมฉลอง นะแล้วก็ ทิ้งปีเก่า ปีเก่ามันไม่ดีก็ให้มันหายไปเลย แล้วต้อนรับปีใหม่ในวันพรุ่งนี้ที่สดใส ผมก็หวังว่าพวกเรา จะได้มีอนาคตที่สดใส อยากเห็นท่านทุกท่านเนี่ยมีเงินเต็มกระเป๋าอยากเห็นทุกท่านมีความสุข แต่น่าละแน่ละทุกคนมันจะเท่าเทียมกันมันไม่ได้หรอกครับบางคนจนบางคนรวยบางคนไม่มีจะกิน นี่เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติ แต่เรื่องที่ไม่ปกติก็คือนักการเมืองที่แสวงหาผลประโยชน์ บอกว่าจะเข้ามาเป็นปากเสียงประชาชนผมจะเสียสละเพื่อพี่น้องประชาชนนู่นนี่นั่น เสร็จแล้ววันนี้ จนวันสุดท้ายของปี 2566 แล้ว ผมยังไม่เห็นลู่ทาง ยังไม่เห็นแสงที่จะนำไปสู่ความสว่างไสวของชีวิต ของพี่น้องประชาชนคนไทยเลย เอาอย่างนี้ ตรงนี้กองไว้ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมก็จะมาคุยให้ฟังแต่เช้ามืดเหมือนเดิม ว่า ลู่ทางมันจะเป็นยังไงการบ้านการเมืองในเมืองไทย เอาอย่างนี้ วันนี้ ก็คือต้อง ปิดท้ายกันด้วยเบต้าวัน หมายเลขโทรศัพท์หน้าจอนะครับ ซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวดเป็นของขวัญของฝากปีใหม่กับ ญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูงอะไรต่างๆได้ อย่างน้อย ศูนย์สุขภาพเบต้าวันซึ่งไอ้เบต้าวันเนี่ยผลิตจากเบต้ากลูแคนเบต้ากลูแคนคือสารสกัด มันสกัดจากหลายอย่างแต่ที่ดีที่สุดคือสกัดจากยีสต์ขนมปัง นะ แล้วก็ คุณสมบัติของมันก็คือสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย อะไรที่แปลกปลอมในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัสเชื้อราเชื้อปรสิตเชื้ออะไรก็แล้วแต่ นี่คือคุณสมบัติของมัน นอกจากสร้างภูมิต้านทานมันยังฆ่าเชื้อไวรัสเขาเรียก killer cell มันมีเซลล์ที่ชื่อ killer cell เมื่อรับประทานเบต้ากลูแคน นะผมก็เอาไอ้เบต้ากลูแคนเนี่ย สั่งจากสหรัฐอเมริกาเข้ามาแล้วให้โรงงานระดับ GMP เขาเป็นผู้บรรจุในแคปซูลใช้แคปซูลอย่างดีครับพี่น้องทั้งหลายใช้แคปซูลอย่างดี นะขวดหนึ่งมี60แคปซูลครับ60แคปซูลใครซื้อ4ขวด จะได้แถมฟรี1ขวด เบต้าวันจัดจำหน่ายมา10ปีครับได้รับอนุญาตจากอย.ผมก็ขออนุญาตอย.ในเรื่องของการโฆษณา นะ ในการโฆษณาอย.ก็อนุญาต นะเขาเรียกใบคอบอกว่าเบต้าวันคือสารสกัดจากยีสต์ผสมวิตามินซีและ Q10 โอ้โหแค่นี้ก็รู้แล้ว เป็นประโยชน์ต่อตัวท่านและครอบครัวในเรื่องของสุขภาพครับ ก็ขอบอกกล่าวเล่าสิบให้ท่านทั้งหลายได้ รับ